เลย
โอ้ยกระดึบกระดึบอยู่ สวัสดีครับผมผมบ่าวเกสาวติ๊กสาวพ่อกระเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้าที่ชดใช้
วันที่สิบหกมีนา
ที่ หกกลางเดือนแล้วแป๊บๆกลางเดือนแล้ว
อืมน้องหลายคนคือสิเสี่ยงโชคเนาะมือนี่ของให้มันหมานเด้อจ้าส่วนบอกเคสาวติ๊ก
หาอยู่หากิน
วันเว้นวันมามือให้เห็นมันยังน้อยหลายอยู่
ได้
มาเบิ่งหน่อไม้ไฟไหม้พี่น้องนี่
น้ำท่วม
แคมทางนี่
นะลงมาก่อน <coughs> มันอยู่ไหน
เออมันมืดเลย
ก้อนหินนั่นนี่ฮะ
ไปไปลุ้นกันมือหาเห็นน้อยหลายอยู่
ก้อนหินแห่
มีคนมาหาหรือยัง
น้ำขึ้นน้ำขึ้นแล้วหรือยัง
เออมือนี่น้ำขึ้นหลายเนาะ
อ่า
เพื่อนอัดประตูระบาย
หมดเลย
เขื่อน น้ำก็เลยขึ้น บ้านสติ๊กโบโบมีฝนด้วยจากฝนโบตกเลย
มันมีฝน
เห็นดู
มีแต่เพิ่นอัดเขื่อนน้ำขึ้น
ยังไหมมือหันเราเห็นน้อยๆไว้อยู่ เราไม่ได้มาเมื่อวานเนาะเว้นวัน
เฮ้ยนี่ดิใหญ่
ใหญ่อยู่บะ
พอดีปาด นี่สวย
เมื่อวานสติ๊กกินกับแจ่ว น้อยๆนึงเมื่อวานนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เบิ่งกันเด้อ
อืม
อุ้ยมันสวยได้แบบนี้
พี่น้องคนไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บอกเคนสาวติ๊กนำเด้อพาหาหน่อไม้ไฟ
นี่นะดูสิ
นะ นี่ที่สิบหกมีนา อ่ะตัดเลย
ดิ ดีเพื่อน
แกงใส่
มันอ่อน
ไข่มดแดงเนาะ ทางผู้ดี
กลาง
มีไหม
เท่าที่ถ่านไฟกับบาด
มีไหมตรงนั้นมือหันหาปกไว้อยู่ ยังอยู่เนี่ย
เป็นมาปาดเอาเลย
หานา อ่ะหันหน้ามาดู ขอสักรูปสิหาหน่อไม้ไฟ
เป็นมาปาดเอาแล้ว
ไปมาพี่ซะเลย
ทำไม
มันเพิ่นเอาเบิดหรอบ่ซะเลยเนี่ย
เจ้าเขียวโคจะเป็น
<laughs> ธรรมดา หาอยู่หากิน บ่ได้มี
นี่มาหาเก่า
บ่ได้มีแต่เฮาดอกนี่เบาเคนมันใหญ่นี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 ่ดิ ดิ
ใช่แบบนั้นด
เอี อ เอาแนวใดก่อน
ตัดเอา
ปาดเอา
ร้อย ดิ
เดี๋ยว
หน่อเป็นเส้น
อืมก็ต้องมีเล็ดลอดมั่งเลยนะ
ใช่
ฝั่งนี้เดี๋ยวมีอยู่บ่
นี่
มาส่องมึงดู
รอแล้ว
บ่มีเล็ดลอดฝั่งนี้
นี่กำลังออกกันแล้ว นี่รุ่นนี้
เพื่อนหันเขาปกไว้ตรงไหนบุญ
นี่
โอ้เพิ่นเอาแล้วเนาะ
นี่กำลังออกนี่
อืม
ตัดให้ออกเด้อ
นี่นี่นี่โผล่แต่ปลายน้อยๆนี่เมื่อเราปกไว้นี่เนาะ นี่แต่ว่าเว้นมือนี่ ไปไปก้อไม้
กำลังแตกเลย
มันก็ใหญ่ไวอยู่ได้เบิ่งดีๆแบบนี้เลย
ใหญ่ไวใหญ่ไว ใหญ่ไวเลยแหละ
อืมเฮาเว้นมาเมื่อวานนี่มือเมื่อวานมีคนมาหาเนาะ
ใช่
เมื่อวานเราไปทางพุ้น ไปอีกเบิ่งป่านึงนี่บอกเห็นน้อยใหญ่สำเร็จ
หลายๆที่ สำรวจอยู่ข้างในพูน มีปอก
แกงทางเหนียงเนาะ
ใช่แซ่บ
มือนั้นทุบ มือหันได้บักหลายนึง ได้หลายเขาก็เอา แบ่งกินแบ่งญาติพี่น้องได้หลายอีหลี ก็ขายในแต่ละปี
ขาย
เพื่อหาค่าน้ำมัน
ตรงนี้เริ่ม เริ่มออก อย่างน้อยเต็มเลย
นี่นี่บอกเห็นเห็นบอกสติ๊กเห็นแวบๆอยู่ใส่ไม่กินมุมนี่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 เห็นแต่ปลายนี่ดิ
อืม
โอ้ยโฟกัสมือสติ๊กพี่ เห็นบ่ ส่องเข้าไปโอ้โอ้ตกหลุมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ตกหลุม
อาจจะ
ตกหลุมรักเธอหัวขมำ
ไม่แต่ตาย ยาวแล้ว
นั่นดีโอ้ยเพิ่นเอาปลายไปแล้ว
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยเอ็นดู
มันอยู่ใส่ได้บาสทีนี้ เสียบมาโดนอีกเสียงมันก็ได้ อืออย่างนี้ดิสติ๊ก
เอาแหนงนี้ก่อนเลย
อ๋อพี่ โอเคบ่เห็น กินอยากได้ยาวๆต้องไปฝั่งคุณเด้อ
ครับผม มันโผล่แต่ปลายขึ้นมานี่
ใช่โผล่แต่ปลายขึ้นมา ที่ได้ปลายครับติ๊ก
จักเด้อนี่ดิ นี่ดิใส่แล้วมันอยู่ใส่แล้ว เห็นเบิ่งดูทางปู เห็นไหม
<laughs> บ่มี
บ่เห็น
หักเลยจ้ะ
อืมอ่ะ บ่เห็นนะ
ว่าเดี๋ยวมาเบิ่ง
เออ
เดี๋ยวจะโค้งมาทางพี่
อ่ะ
ที่ไหนนั่งอยู่ข้างในกันเลย
โอเคได้อยู่นี่ค่ะข้างในค่ะ หนวดก็เอา
ใหญ่
ใส่เสื้อตัวนี้มาเหรอ
ๆใช่
มันก็จะเลอะหน่อยนะ
เป็นไร
เข้าป่าหน่อไม้มันก็จะเปื้อนขี้เถ้าไฟ
มีหลายตัว สามตัว
แหนงน้อยใหญ่สันใด
เออพอดีต่อ
เออ
ดีเกม
นี่นี่นี่อีกแหนงนึง อืมเดี๋ยวติฮักนี่ก่อนอืมพี่น้องไหม
โอ้ยกระดึบกระดึบอยู่
อืมมีข้างในนี่บักใหญ่บักเคนสติ๊กนี่เด้เด้เห็นบ่ อ่ะ
ติดมันแค่
สติ๊กล่วงได้อยู่บ่ หักได้หรือบ่อึ๊บเอาบ่ก็เด้อ อืม อืม เด้เสียเบิ่งก็ยาวอยู่เด้ อืออีซ้ายบัดนี้เอาหานัด เด้ นี่ ผมไว้บัดนี้ เราเขียนออกไปเลยเด้ ติ๊กก็เลยต้องจิ้มเอง
ยาวอยู่ที่สติ๊กลงไปข้างล่าง
กำลัง แตกขึ้นมาเนาะ
ใช่ นี่ติดกันมาเขียวทั้งหมดทั้งนี้
เอากอนี่คนบ่เข้าติคือหลายแท้ล่ะนี่โอเค
จะได้ จะได้หลายก็พอปะ นี่นะฝั่งคือเต็มเลย
เอานี่ก่อน
คุณโอ้
มา
อ้อมไปนี่ไปเนาะ
นี่ แหงบักใหญ่ เอาในไหนจะบก ให้มือเบาเคียนบังเข้ามุมนี้
ขอโทษ
<laughs> ตำกล้อง มุมมันบ่ได้อีหลีนี่นี่ได้บ่เคียนนี่เด้เห็นว่าเขียวๆนี่ ปกติก็อยากถ่ายใกล้ๆนี่เสียงหักเปาะๆแต่มุมมันบ่ได้พี่น้อง
ไปได้จ้ะ
มือตำกล้อง จี้เท่าไดไปแหงบังมือกันเนาะ จังหวะมันบ่ได้เออนั่นแหละนั่นแหละเต็มเลยอยู่นั่นน่ะ อีกแหน่งนึง ได้ปะ
นี่ก็หอยใหญ่แท้
คือแบบนี้แล้วเราเห็นแต่ยอดนี่พอมือใหม่มานี่มันก็สิสูงขึ้นเนาะ
ใช่ยาวขึ้นสูงขึ้น
อะ ไว้ให้หมูมาทีหลังฮักก็ได้
อืม โดดใหญ่เลย
เออ ถ้าหนวดใหญ่ๆนะเอาโลด
ฝั่งคนหลายอยู่
อ้อมทางไหน
เอาทางนี้ปะง่ายกว่า
บกี่กอได้นี่
ก็หลายอยู่เนาะถ้ามันไม่ออก
อืม
ทางนี้ง่ายอยู่ นี่ดิ
ป้าสรุปเลยไปฝั่งบุญดีกว่า ไปพี่เด้อ นึกว่าทางนี้จะมีติ
นี่ นี่ดิ
ใส่ อ๋อ อืม
ข้างในเนี่ย
เบิ่งดีๆแบบนี้
ข้างในก็เอาตรงไหน
บางเทื่อเบิ่งผ่านๆมันบ่ค่อยเห็น ส่องเป็นส่องหมดแหละ เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม
กล้องบ่โฟกัสอุ้ยหลายอยู่เมื่อกี้นี้ <coughs> หักเอาโลดน้อยๆกะอืม พอดีแกงทั้งแหนงเลย มักเสียงแบบนี้ ไปไปทางพี่ก่อนแล้วค่อยออกมานี่ ตอนนี้หน่อไม้ได้ล้อมเราไว้หมดแล้วพี่น้องเห็นปะ โผล่แต่ไปสัญญาสำใด
อัน
สำละเว้น
อืม พอเลย
ตลาด โอ้ยนี่นี่หักก่อน โอ้พี่น้องลายตาหักเองก็ได้ อืม นี่นะนี่นะพ่อเพชร นี่นะนี่นะสองนอกเปิดปะ เห็นปะฟ้าเปิดอีก นี่ดิ ฟังคุณน้ำ อ่อนๆทั้งนั้นเลยดินี่ มีอีกไหม
หนึ่ง
แล้วสิย้ายดอนไปเบิ่งอีกดอนนึง ข้างทางพี่น้องแล้วติ๊กย่างมารอบอกเคน ดิ สี่แหนง สามสี่แหนงอยู่ได้บอกเคน แล้วติ๊กหักก็ได้ แต่ว่าหักเขาสิบ่ได้หักให้พี่น้องเบิ่งดอก นี่ดิเห็นบ่กำลังแตกเลย พากันเลาะมาทางนี้เบิ่งจ้ะ เพิ่นทำทางใหม่ ป่าไผ่บ่เคยมา <coughs> ก็เลยลองมาเบิ่ง มุมเมื่อกี้นี้ เห็น ใบไผ่มันแตกแหนงใหม่แต่ว่าก็มีห้อยคนหัก บ่เหลือไว้ให้สติ๊กหักนะบ่ <coughs> โอ้ยเพิ่นหักเลย มันแตกขึ้นใหม่นะบอกเคน นี่ดิ นี่แบบนี้มันแตกขึ้นใหม่นี่ เป็นเคยเป็นสุมเก่า โอ้ยมีหอยคนมาหักมาเขี่ย คือแบบนี้ บ่เหลือไว้ให้เราเลย ก็นี่ดิ ก็สิบ่เหลือคือกันให้เลยเนาะทางใดกะ โอ้มีเขื่อนพร้อม นะ บ่เคยมาจากเทื่อนะบอกเคนทางนี้เนาะ โอ้ เออ หาอยู่หากินได้บ่บอกเคนนี่สะใหญ่นี่ สำรวจพื้นที่หาอยู่หากินนำ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแต่เช้าขนาด ทางใดจักองศา บ้านสาวติ๊กค่ะว้าย ร้อนมากเบิ่งนี่เบิ่งในเงาน้ำค่ะ สะท้อนแสงมา เหมือนบักใหญ่ เอามาเบิ่งผลงานดู อาจจะบ่ได้แกงอ้างพี่น้องสาวติ๊กสิไปแกงใส่ไข่มดแดงได้ไข่มดแดงมึงหันบ่ได้กินเบิดเด้อ แล้วกาวันนี้ที่สิบหกสาวติ๊กสิเฝ้าไปตลาดนำ ไปตลาดนัดไปซื้อของมา สาวติ๊กจะได้กระเป๋าใหม่ กระเป๋าสะพายกล้องนี่แหละพี่น้อง
เกง เกงใหญ่นึ่งเหรอเอ้ยเห็นเนาะ ไม่ได้กระสอบ
อืม พอดี แถมมีแต่แหนงอวบๆอ้วนๆอีกมากินกำมาดิเออ นี่ดิ นี่ดิ
หนึ่งงาม
แทบสิบ่ได้ถิ่มข้อเลยอันนี้ค่ะเพราะว่ามันยังสั่นเนาะ
ๆนี่ ใช่
ดิโอ้ยได้แกงนึ่งอยู่จ้า
ได้เบิด ได้เบิดเลยแล้ว
นี่ดิ เมื่อไปตลาดนัดในเมื่อนี้วันที่สิบหกเป็นตลาดนัดของบ้านสาวติ๊กของของทุกเดือนวันที่ห้ากับที่สิบหกเขามีแผนว่าจะไปซื้ออย่างนี้ก็สาวติ๊ก
ซื้อกระเป๋า
กระเป๋าสะพายกล้อง
อืม
ไข่เบิดกินไปซื้อไข่แพงนึงกาแฟดำสาวติ๊กเบิดเห็นได้
ไปเลาะตลาดมื้อนี้
แต่ไปอีหลีฮะอาจจะได้มากกว่านั้น
ครับ
เนาะไปจะเลยลาพี่น้องเมื่อไปตลาดเฮาก็ได้
นี่ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจหน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า